กอะค่ะ
อ๋อ อันนี้
เด็กนะมักจะไม่โกหกมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษด้วย
ชิมชิมชิม
นะ อ่ะปากงับ
งับ <laughs>
พอไหมคะ
ขาดอะไรขาดอะไร
พอไหมคะ อะไร แต่ระดับหนึ่งพอเลย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวคุยก่อนกำลังดีไหมลูก เดี๋ยวพอไปมีข้าวโพดมะม่วงอีก
เพิ่มอะไร
ไม่เนี่ยแหละแค่นี้พอนะ โอเคนะ คุณพ่อเดี๋ยวไปมีข้าวโพดมะม่วงอีก นะ เดี๋ยวรสชาติเขาจะ drop มาอีกนิด จ้ะ จ้ะ สู้ซ่า เตรียมของไม่ทันเนี่ยแม่นะ
จริงเหรอประสาทตื่นแต่เช้าแล้วนะ
ก็แต่มันเยอะคุณโจ
เยอะไงวันนี้เต็มตู้เลย
ทั้งต้มไข่ปลาต้องอะไร คุณพ่อขาหนูขายทั่วไปอยู่100นะ น้องนี่เล็กเหลือเกินนะคุณพ่อ
ลดเหลือ120
<laughs> เล็กขนาดนี้เอาไป80 บาทนะ
อ๋อ80
แล้วไม่ลดปริมาณด้วยนะ
นึกว่า120
นะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวงวดหน้ามาสั่งใหม่นะลูกนะ ไป ของคุณพ่อ100คุณลูก80 180ค่ะ จ้ะ <laughs> โอเค
โอเคนี่อะไรครับ
โอเค มีรายการมาอีกนะคะ
เมนูเด็ดไหม
รายการพื้นๆธรรมดา
พื้นๆอยู่
ดูก่อนนะคะ
สั่งได้เลยครับ
ค่ะ
แซลมอนวาซาบิมีนะครับวันนี้ครับ
จ๋า จ้ะ ค่ะ ค่ะพี่ขามาสั่งไว้ก่อนแล้วเดินเล่นก่อนก็ได้ น้องโอสวัสดีลูกเหมือนเดิมนะลูก โอเค พี่อ๋อ ไหนอะน้องโอลูกทำไปเลยหรือแยกน้ำ ได้ลูก คุณพ่อโชคดีนะคะ คิวไม่เยอะค่ะ
แล้วครับตอนนี้ ยำสามครกนะครับ จากเจ๊เล็กประจวบนะครับจัดไปนะฮะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่ามีเมนูอะไรบ้างมาชมกันครับ นี่
<laughs> มาพักหนังเหรอ
ภาคหนังครับ
<laughs>
เดี๋ยวไปรบกวนสมาธิเจ๊เล็กให้กันทำไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
1 ครก2 ครก3 ครกโอ้โหผมชอบมากเลยพริกเนี่ยพริกอะไรเนี่ยโอ้โหทำไมแดงขนาดนั้นนะ
ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้แม่คุยเองได้ไม่เป็นไร
โอ้โห พริก ขอชิมสัก 3 เม็ดได้ไหมพริกเนี่ย
เมื่อกี้ จ้ะน้อยหนาเมื่อกี้เป็นที่สองพันนี้แล้วก็มีอะไรอันหนึ่งนะ
สุดยอดเลยครับพริก
มีเจ้านี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะแม่กำลังอ๋อสองครกโอเค คุณลูกค้าค่ะมีอะไรใส่ปลาร้าไหมคะ
วันนี้ชุดส้มตำนะฮะชุดส้มตำ
ได้ค่ะเผ็ดผักปานกลางนะคะ
อันนี้เป็นข้าวโพดครับนี่ไหลบัว
จ้ะ
นี่เป็นชุดข้าวโพดนะฮะโอ้น่ากินน่ากินครับ ข้าวโพดข้าวโพดนี่แล้วก็ จัดไปครับ3 ครก
นี่เชื่อไหมคะ คุณซันมาถ่ายนี่ยังไม่ได้ยำเอาใจสามครกเลยนะ
จริงเหรอ
คุณSunitJoมาเลยยำ เพราะตอนนั้นคุณซันมาถ่ายไม่มีบิน
นี่ <laughs> จริงเหรอ
แน่นอนไหมนะ
ครับ นี่มาแล้ว
ดูก่อนได้นะคะ เดี๋ยวหนูแนะนำก็ได้ค่ะ
ไรบัว